ไปติดตามกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติกันครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขต1นะครับจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองกุงวิทยาคารอำเภอเมืองขอนแก่น ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1นำผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐเครือข่ายภาคประชาสังคมผู้นำท้องถิ่นและประชาชนกว่า 200 คนร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครั้งที่ 2 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้จัดกิจกรรมครั้งที่ 1 มาแล้วที่บริเวณพื้นที่ 28 ไร่โครงการคทช.ตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับพระราชปณิธานพระราชกรณียกิจและเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเฉลิม ขออภัยครับในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะนอกจากการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาค่ะประกอบด้วยการลงนามถวายพระพรการทาสีทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบของโรงเรียนค่ะเพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ